ประมวลผลปัญญาประดิษฐ์รุ่นเอช
แล้วก็เรื่อง Coffee Mate นะเติม
ทูโอ ให้กับจีนอีกครั้ง หลังได้รับคำยืนยันจากรัฐบาลสหรัฐจะอนุมัติใบอนุญาตส่งออกสำหรับผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายอย่างมีนัยสำคัญจากที่เคยประกาศห้ามการส่งออกชิปดังกล่าวไปยังจีนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และขยายขอบเขตการควบคุมหลายครั้ง การประกาศเรื่องนี้ของ NVIDIA เกิดขึ้นในช่วงเดียวกับที่เจนเซ่นหวง ซี อี โอ ของ NVIDIA อยู่ระหว่างเดินทางเยือนจีน ขณะที่นักวิเคราะห์ชี้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่สำคัญ ซึ่งเกิดหลังจากความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนมีแนวโน้มดีขึ้น สมาชิก หก คนจาก เจ็ด คนของพรรคการเมืองสุดโต่งหรืออัลตราออร์โธดอกในอิสราเอลประกาศถอนตัวจากรัฐบาลผสมของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูจากความขัดแย้งกรณีร่างกฎหมายเกณฑ์ทหารฉบับใหม่ ซึ่งจะไม่ยกเว้นการเกณฑ์ทหารให้กับชายหนุ่มที่นับถือศาสนาอัลตราออร์โธดอกไป เนื่องจากกองทัพอิสราเอลกำลังขาดแคลนกำลังพลจากการสู้รบกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซารวมถึงสงครามกับคู่ขัดแย้งอื่นๆในตะวันออกกลาง คาดความเคลื่อนไหวล่าสุดส่งผลให้พรรครัฐบาลของเนทันยาฮูเผชิญความเสี่ยงเพราะเหลือเสียงในสภาเพียง สิบเอ็ด เสียงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เสียง ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชประธานกรรมการมูลนิธิ Miracles of Life ร่วมกับคุณประภาดาออน โลหะวัฒนกุลผู้จัดการฝ่ายการตลาดโรงราวันจำกัด เตรียมจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลเซลเซลรัน สองพันยี่สิบห้า แพลตินัมดีที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่สวนหลวงรเก้าและสวนสาธารณะบึงหนองบอนในประเภท ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร และ ห้า กิโลเมตร เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและรักการออกกำลังกาย โดยรายได้จากการกิจกรรมจะนำไปสมทบทุนในโครงการหนึ่งใจให้กีฬาเพื่อนำไปช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียน ยี่สิบแปด แห่งที่มูลนิธิ Miracles of Life อุปถัมภ์อยู่ในโครงการ
มนต์เสน่ห์ประเพณี ความงดงามตราตรึงใจ ดำไว้ความภูมิใจสุดพันนา อัศ สมคุณค่าศิลปะไทย ลือดังไปเมื่อทุกดวงใจ บนพื้นแผ่นดินไทย ในพื้นแผ่นดิน
ยังเลยแล้วค่ะน้อง
ให้โลกรู้ว่ามีดี
เต็มทั้งสองถังหรือยังหรือว่ายัง
สุราเป็นเหตุให้พิการได้
เออ
รายการต่อไปนี้เป็นการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เตรียมจะนอนแล้วนะ ง่วงมากเลยเนาะ ใส่ถังหรือยังลูก
ได้แล้วครับ
All Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy
All New Honda Scoopy Off Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ให้สุดเทรนด์
ถึง paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจากสโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีนปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติสีจระเข้
เดี๋ยวที่ค่อยเปิดตอนปิดไฟที่ลูกปิดไว้
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง
ก่อน
ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง D Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
แรงบันดาลใจ จินตนาการ คิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งเล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งมีคุณค่า
เจ๊ขอนอนก่อนนะ
ให้อยู่ตลอดไป
น้องไปดูน้ำด้วยลูก
นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิ่ง
สวัสดีค่ะ รายการ Sport Focus สัปดาห์นี้อยู่กับดิฉันพรชนกฉลาดแย้ม รับหน้าที่แทนคุณองค์อาจใจทัดกุลค่ะ สัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจ
อืม
จะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิ่ง
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สองจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงใหม่ที่เหนือกว่า
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติ จากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีนปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัยธรรมชาติ สีจระเข้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลัง สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง D Max Force
โฟกัสนิวสนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ ที เอส เอส The Super Series by B-Quik สนามที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบห้า รายการบางแสนกรังด์ปรีซ์ที่บางแสนสตรีทเซอร์กิตจังหวัดชลบุรี โดยในรุ่นซุปเปอร์คาร์ จี พี สาม รถแข่งทั้งสองคันของสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์นำโดย Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ จี พี สาม หมายเลข สิบสอง และ Ferrari สองเก้าหก จี พี สาม หมายเลข แปดสิบเก้า จุดเปลี่ยนสำคัญในช่วง สิบสาม นาทีสุดท้าย เซฟตี้คาร์ออกมาวิ่งจากอุบัติเหตุของรถแข่งผู้นำทำให้ในช่วงการรีสตาร์ท สี่ นาทีสุดท้าย ปีติ ภิรมย์ภักดีกดคันเร่งไล่แซงมารั้งที่ สอง ขณะที่วรวุฒิ ภิรมย์ภักดี คู่เฟอร์รารี่ สองเก้า จี พี สาม ไล่แซงขยับขึ้นมารั้งที่ สาม ได้เช่นกัน ก่อนที่ทั้งคู่ทะยานเข้าสู่เส้นชัย คว้า double podium ให้กับทีมแข่งหัวใจสิงห์ได้สำเร็จ ส่วนผู้ชนะได้แก่รถหมายเลข สามสิบเจ็ด จากวินเฮีย by บี คิว เอ อาร์ ทางนี้ทีมแข่งสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์จะมีคิวลงแข่ง ที เอส The Super Series by B-Quik สนามที่ สาม ที่เซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซีย ระหว่าง เก้าถึงสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
น้องดูน้ำด้วยนะลูกเดี๋ยวล้นอีก ยังไงนะ
สิงห์คอร์ปอเรชั่นกองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ไปปิดหน้าบ้านเลยไป
จัดแข่งขันเทนนิสอาชีพสิงห์
ปิดหน้าบ้านเก็บสายยางมา
ที เอ ทัวร์รายการสิงห์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ชิงเงินรางวัลรวม ห้าแสน บาท ที่สนามเกรตาสปอร์ตคลับพัทยาจังหวัดชลบุรี รอบชิงชนะเลิศประเภท โดยในประเภทชายเดี่ยว เจมส์วันเฮเซเลอร์ มือวางอันดับ ห้า ของรายการ รุ่นชายเบลเยียมวัย ยี่สิบสอง ปีหวดเอาชนะกิตตินโกยกุล มือสองของรายการวัย สามสิบ ปีจากพังงา สอง เซตรวด ด้วยสกอร์ หกต่อสอง และ หกต่อสอง โดยใช้เวลาในการแข่งขัน หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที เจมส์ได้รับเงินรางวัล หมื่น บาท ส่วนรองแชมป์กิตตินได้รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาท ด้านประเภทหญิงเดี่ยวพัชรินชีพชาญเดช มือวางอันดับหนึ่งของรายการวัย สาม ปีจากขอนแก่นหวดเอาชนะทัศพรนาคหล่อ มือวางอันดับสองของรายการวัย ยี่สิบ ปี จากกรุงเทพมหานครไป สอง เซตรวด สกอร์ หกต่อสี่ และ หกต่อสอง ใช้เวลาในการแข่งขัน หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที พัชรินได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาท ส่วนทัศพรรองแชมป์ได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สำหรับการแข่งขันเทนนิส ที เอ ที พี ทัวร์รายการต่อไป ได้แก่รายการ ที เอ ที พี แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบห้า ชิงเงินรางวัลรวม ห้าแสน บาท แข่งขันระหว่างวันที่ สองถึงสิบ สิงหาคม ที่สนามเกรตาสปอร์ตคลับพัทยา โคราชมาราธอน สองพันยี่สิบห้า Presented by บี วาย สนามวิ่งมาราธอนได้ระดับมาตรฐานโลก เก็บความประทับใจกับไฮไลท์บนทางประวัติศาสตร์เมืองย่าโม ผ่านแลนด์มาร์คสำคัญ พร้อมโชว์สุดยิ่งตลอดทาง จากวงดุริยางค์ดีกรีแชมป์โลก ซึ่งเป็นลูกหลานย่าโม ใต้แนวคิด เส้นทางมาราธอนแห่งความฝันของทุกคน พร้อมกระตุ้นการท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับจังหวัด คาดว่าจะมีนักวิ่งเข้าร่วมกว่า เจ็ดพันร้อย คน และเอาใจนักวิ่งสายบุญกับ Charity ตร ร่วมสมทบทุนบริจาคให้โรงพยาบาลสำหรับโคราชมาราธอน สองพันยี่สิบห้า Presented by วาย ดี แบ่งการแข่งขันเป็น สี่ ระยะประกอบด้วย ระยะมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ระยะฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ระยะมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และระยะไมโครมาราธอน ห้า กิโลเมตร กำหนดรับอุปกรณ์ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลานาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง เดอะมอลล์โคราช และวันแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยปีนี้เดิมเสื้อวิ่งดีไซน์สุดปัง พร้อมโทนสีใหม่ที่โดดเด่นกว่าเคย สำหรับผู้สนใจเข้าร่วมการแข่งขันสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ run dot express dot com ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หรือจนกว่าจะเต็มจำนวน จอมพลังทีมชาติไทยชุดกลางและชุดเล็กปิดฉากการยกน้ำหนักยุวชน และเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงอัสตานาประเทศคาซัคสถาน สามารถคว้าเหรียญรางวัลจากการแข่งขันรายการนี้รวม หก เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง ทำให้ทางผู้บริหารสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย มีกำลังใจที่จะผลักดันนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศต่อไป ส่วนสภาพร่างกายของนักกีฬาหลังเสร็จสิ้นภารกิจ ได้รายงานจากนายแพทย์สิริพจน์ศรีบัณฑิตกุล แพทย์ประจำทีมว่าทุกคนไม่มีอาการเจ็บหรือป่วยแต่อย่างใด และนี่คือความหวังของนักกีฬาสายเลือดใหม่ การคว้าเหรียญทองซีเกมส์ปลายปีนี้ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ
ใหม่ Isuzu D-Max สอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง
พรุ่งนี้ไปว่าออกหวยแล้ว พี่แจงครับ
ดี ดี ไอ Force พลังใหม่กำหนดโลก
นี่วันพุธแล้วก็ไปว่าออกหวยด้วยนะ
ถึงเวลาเพลงฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้
นะแล้วก็นี้
สีธรรมชาติจากไลม์
นะ
ภาษาเทคโนโลยีกราฟีนปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุนพร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
All New Hon Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมาต้องลอง
น้องไปไหนอีกล่ะ
ไม่ว่าเทรนเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ใหม่ล่าสุด Mu X D สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force
ทำเป็นใส่เสื้อผ้าเลย ถุงเท้าล่ะ
Mu X
ใส่ก็สีดำใช่เหรอ
P กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ทำไมน้ำดื่มสิงห์จึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่น้ำดื่มสิงห์น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
อินโฟกัสสนับสนุนโดย สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้ Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
มาติดตามกันต่อในช่วง In Focus ค่ะ อีกไม่กี่วันนะคะ ที่การแข่งขันเรือยาวประเพณีที่สนองรังสิตจะเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการ
นี่กระเป๋าเนี่ย จะเก็บให้ไปไปแขวนไหนก็ได้นะ
เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความเป็นของคลองรังสิตที่ใช้เป็นสนามการแข่งขันเรือยาวในปัจจุบัน
เดี๋ยวหาพื้นที่แขวนให้
จะมีความเป็นมาอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลย ค่ะ คลองรังสิตประยุรศักดิ์ต้นกำเนิดของสายน้ำคลองรังสิตตามพระประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่มีความห่วงใยประสบนิกรชาวสยามได้เล็งเห็นถึงความอยู่ที่แร้นแค้น ยากลำบาก ปลูกพืชไร่ก็ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควร อีกซ้ำการคมนาคมก็ไม่สะดวก จึงมีพระประสงค์ให้ขุดคลองนี้ขึ้น เมื่อขุดแล้วเสร็จได้ทรงพระราชทานชื่อคลองนี้ตามพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้ารังสิตประยุรศักดิ์ผู้ทรงกระทำขุดดินเป็นปฐมพระองค์แรก นามว่าคลองรังสิตประยุรศักดิ์ แต่คำนี้ยาวเกินไป ชาวบ้านไม่นิยมเรียกแต่กลับเรียกสั้นๆว่าคลองรังสิตมาจนถึงปัจจุบัน กาลเวลาล่วงเลยผ่าน คลองแห่งนี้ได้กลายเป็นสายน้ำที่เชื่อมต่อประชาชนในย่านรังสิต ได้ใช้คลองในการสัญจรไปมาสำหรับผู้ที่ใช้เรือในการเดินทาง และเป็นคลองรับน้ำ ช่วยไม่ให้ชาวบ้านเกิดน้ำท่วม และจนในปี สองพันห้าร้อยหก ทางคณะจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี โดยมีร้อยตำรวจเอกดรตีลุกทุกกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิตจังหวัดปทุมธานี ได้นำคลองแห่งนี้มาจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีขึ้น เพื่อให้ชาวบ้านคลองรังสิตมาร่วมแรงร่วมใจกันส่งเรือเข้าแข่งขัน เพื่อให้คลองรังสิตไม่เป็นเพียงแค่คลองรับน้ำ แต่ยังสามารถมีดีกรีในการแข่งขันยาวได้ดี เทียบเท่ากับการแข่งขันในแม่น้ำ ในปีนี้การคลองรังสิตได้มีการจัดแข่งขันเรือยาวประเพณีขึ้นเป็นปีที่สาม โดยร้อยตำรวจเอกดรตีลุกทุกกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิตเช่นเดิม ที่เป็นหัวเรือใหญ่ พร้อมอัดฉีดเรือทุกลำที่สามารถคว้าชัยมาครอง ซึ่งงานประเพณีการแข่งขันเรือยาวเทศบาลนครรังสิต เรือยาวไทยมรดกไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามแข่งขันเรือยาวคลองรังสิตประยุรศักดิ์ ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานี โดยจะมีเรือดังจากทั่วประเทศสารทิศมาร่วมแข่งขัน ประกอบด้วยเรือ ห้าสิบห้า ฝีพาย สี่สิบ ฝีพาย สามสิบ ฝีพาย และเรือพายม้าท้องถิ่น
นี่คือขุมพลัง จี ดี Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีด ไอ อาร์ ที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แรงเหลือๆประหยัดเหลือๆ ต้องขุมพลัง จี ดี Super เท่านั้น ซื้อ Hilux Revo วันนี้ รับข้อเสนอพิเศษ พร้อมโปรดีๆว้าวกลางปีถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่เป็นใหม่กำลังมา ต้องลองเลยป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ทำไมน้ำดื่มสิงห์ถึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่ใช่ น้ำดื่มสิงห์น้ำเปล่าไม่เปล่าประโยชน์
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีเค สีธรรมชาติ จากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีนปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุนพร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
นี่คือขุมพลัง จี ดี Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีดที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแรงเหลือๆประหยัดเหลือๆต้องขุมพลัง จี ดี Super Power เท่านั้นซื้อ Hilux Revo วันนี้รับข้อเสนอพิเศษพร้อมโปรดีๆว้าวกลางปีถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
Focus Special สนับสนุนโดย มิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน อาแบกมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ไฮลักซ์รีโวแรงเหลือเหลือประหยัดเหลือเหลือ
ในช่วง Focus Special จะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเรือคู่มันประจำสนามคลองรังสิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านในรอบชิงชนะเลิศประเภท ห้าสิบห้า ฝีพาย ระหว่างทีมเจ้าแม่ประดู่ทองกับสิงห์ปทุม จะมันขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อย่างที่บอกนะคะประดู่ทองเนี่ยเขาเป็นแชมป์มาสองสนามแล้วนะคะอาจารย์แวว
แชมป์มาสองสนามแล้วครับ
โอ้โห แล้วละออเนี่ยหัวเรือมาเลยค่ะ
ครับ
ในขณะที่ทางด้านของสิงห์ปทุมเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ของทนายโชคชัยอ่างแก้ว
อ่านายช่อรออยู่ริมสนามแล้วนะคะ ประกาศอาชีพเต็มที่เหมือนกัน
ครับผม สำหรับเรือเจ้าแม่ประดู่ทองของกองทัพเรือหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เนี่ยพลเรือตรีสุภสิทธิ์บูรณโอสถผู้บัญชาการครับ ทีมนี้เรียกว่าทีมใหญ่ครับนี่แหละเขาคนหัว เนี่ยเรือโทละอเอี่ยมลึก นายท้าย ก็คงจะเป็นพันจ่าเอกอรุณทองมี
อรุณ อ่า หมวดท็อปก็นั่งต่อจากหมวดละออเลยเนี่ยดังๆทั้งนั้นเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะมากค่ะสำหรับประดู่แล้วปีนี้มาที่เกินเนี่ย
ครับ ครับผม ส่วนสิงห์ปฐมบางส่วนก็มาจากนครสวรรค์ก็มีครับ
ก็ต้องมาดูกันค่ะเรือจากชลบุรีกองทัพเรือเจอกับเรือเจ้าถิ่นปทุมธานี ดีกรีดูอาจจะดีกว่า แต่ว่ากองเชียร์สิงห์ปทุม ดังแน่นอนค่ะคุณกุ้ง โอ้คู่ที่แล้วได้สิงห์รังสิตก็ดังเฮกันลั่นสนามแล้ว อ่าเดี๋ยววัดกันไปเลยค่ะ เราถ้วยพระราชทานนะคะสิบห้าฝีพายอ่ะ ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่ปั๊มโคชิงกันเลยในประเภทห้าสิบห้าไปผายถ้วยพระราชทานกับสมบัติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับดูที่ว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสุราจากเรือชาวน้ำต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีดูที่ว่าแม่สามเรือทหารเรือทหารเรือผายแล้วแต่ว่า น้ำมันลงน้ำมันเรือดังจากเมืองปทุมธานีในนามว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมลงน้ำมันลงเปิดภายไล่กอดคอทหารเรือมาแล้ว ปากเรือไปจะปีช่วยไปจะปีจะกลับไปตั้งกลับไปดูมวยต่อสู้กันไม่ไม่แน่ใจผมบอกละอ๋อต้องหาคนที่ละอ๋อละอ๋อบอกเปิดกันตอนนี้ธนูแล้วกองทัพเรือเริ่มได้เปรียบยายแย่จ้า
สายสไตล์ที่สั่งได้นะครับเปิดให้สั่งได้จริงๆครับกองทัพทหารเรือไม่เบื่อรักแรกครับจะบอกว่าทหารเรือได้กลัวไก่เค็มแต่มาสนามนี้ไม่กลัวใครครับคุยประดาต่อก็บอกว่าไม่อาถรรพ์จะสู้ไปตันมันจอปล่อยให้ทหารเรือค่อยๆก็แล้วก็ปล่อยเรือค่อยๆไหลไหลไหลเข้า ใช่
อ่าก็เรียบร้อยนะคะสำหรับเที่ยวแรกของคู่ชิงชนะเลิศ ห้าสิบห้า ฝีพายกอกันถ้วยพระราชทาน เจ้าแม่ประดู่ทองจากกองทัพเรือนะคะวันละออก็เคาะแบบสบายๆเข้าเส้นชัยในขณะที่สิงห์ปทุมปุ้ยประดาทองหัวเรือเนี่ยก็เคาะแล้วเคาะอีกแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆค่ะ ยังมีโอกาสตัวในเที่ยวกลับสายน้ำนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ ว่ามีหลายสิบชีวิตมีนับร้อยชีวิตในแต่ละทีมที่ก็ต้องใช้งานในการบริหารจัดการทีมนั่นเองค่ะ เอาละแน่นอนนะคะไฮไลท์สำคัญที่สุดของวันนี้ค่ะ ห้าสิบห้า ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานค่ะ สิงห์ปทุมนะคะสลับมาอยู่ร่องน้ำแดงส่วนเจ้าแม่ประดู่ทองสลับมาอยู่ร่องน้ำเงินหลังจากในเที่ยวแรกนะคะ เป็นเจ้าแม่ประดู่ทองที่เก็บชัยชนะไปได้ก่อนค่ะ
ก็เรียกว่าล่ารางวัลแล้วสองสนาม
ค่ะ รางวัลที่ต้องมาแล้วนะอ่าทั้งที่สนามกำแพงเพชรแล้วก็คลองตะเภานะคะมาดูว่าสนามนี้คลองรังสิตเนี่ยจะเก็บเป็นแฮตทริกเลยหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี ไทยก็เชียร์ได้นะคะสิงห์ปทุมหรือว่าจะเป็นเจ้าแม่ประดู่ทองค่ะเที่ยวกลับสายน้ำรู้กันค่ะแต่ว่าเที่ยวแรกเจ้าแม่ประดู่ทองคว้าชัยชนะไปได้ก่อน หมวดละออก็ยังหน้าตาสบายๆนะ เจอกับปุ้ยประดาทองค่ะ
เนี่ยครับถ้าใช้แล้วเนี่ยเรือสิงห์ปทุมเนี่ยใช้ฝีพายที่ปีที่แล้วที่ว่าถือว่าที่สุด
ค่ะ คู่ไฮไลท์ด้วยค่ะห้ามนะห้ามใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะทุกคนต้องอยู่ต้นทุนแล้วก็เท่าเทียมกันด้วย
นี่แหละครับคนหัวของสิงห์ปทุมจากคุณ ปุ้ยประดาทองด้วยกันลุกลิกมาก
ปุ้ยประดาทองเองก็ เอฟ ซี ไม่หมดรอเหมือนกันนะคะ
แต่ในท้ายนั่นฝีพายจากสปปลาวครับ
จากสปปลาว ฝีพายจากนาลอง
ตัวที่หนึ่ง สามตัวติดเลยนะ นะพัฒนา
เอฟ ซี ประดู่ทองตอนนี้ก็รอเชียร์กันอย่างเต็มที่ค่ะทั้งที่หน้าจอ เอ็น บี ที ทู เอช ดี แล้วก็ที่ขอบสนามตอนนี้นะคะขณะที่เจ้าภาพสิงห์ปทุมเองกองเชียร์แน่นริมฝั่งแน่นอนนะคะให้กำลังใจค่ะ มาดูว่าจะมีเที่ยวสามหรือเปล่าค่ะ ออกมาแล้วค่ะ
แล้วดูที่ว่าคู่นี้จะปิดก่อนเหลือเก่งในประเภทห้าถ้าไปผายได้หรือไม่ได้ในเมื่อลองน้ำแดงลองน้ำแดงดูที่ว่าผายหน้าเหมือนในน้ำว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมครับดูที่ว่าลองน้ำน้ำเงินลองน้ำน้ำเงินแต่ประดูทองกองทัพเรือครับในน้ำว่าเจ้าแม่เจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือเริ่มไปแล้วเริ่มผายดีแล้วดูที่ว่าแม่สาวแก้มเรือทหารเรือพายแล้วจ้า
ว่าแล้วแม่สาวแก้มเรือทหารเรือพายแล้วจะบอกว่าขอสิงห์ปทุมไปหน่อยสิงห์ปทุมเรือบ้านฉันฉันสู้เลยว่าแล้วสิงห์ปทุมขึ้นได้ไปเบียดไปเบียดไปเบียดไปได้แรงขึ้นมาแล้วจวกจับหอยปูปลาหนีไปหมดแล้วไปหมดแล้วจะแม่ประดูทองบอกว่าสู้ได้สู้ไปสิงห์ปทุมกอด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 
กอดแล้วจะกอดได้จะแซงได้หรือไม่จะแม่ประดูทองจะราจากกองทัพเรือโดยบรรยากาศต่อคู่อากาศยานและทางสายไปเอาด้วยเป็นไปที่ห้าได้หรือไม่ว่าแล้วต่างคนก็ต่างเปิดประดูทองภายแรงใจดีอย่างประคับประคองว่าแล้วปวดหลอก็ก็ก็แล้วจ้า
โอ้กระจางโคตามมาขอตีพี่มาบัวหลอขอสองฟ้าตี
เข้าเส้นชัยครับตัวเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติประธานทางได้เรือรับน้ำน้ำแดงครับเจ้าแม่ทองไปเลยนะเจ้าแม่ ไปเรือรับน้ำเหลือง
ถือว่าเป็นไปตามความคาดหมายเลยค่ะสำหรับเจ้าแม่ประดู่ทองที่สามารถคว้าแชมป์เรือใหญ่ ห้าสิบห้า ฝีพายครองถ้วยพระราชทาน สาม สนามติดต่อกันไปแล้วค่ะถือว่าเปิดฉากเปิดฤดูกาลมาสวยสดงดงามเหลือเกินค่ะ ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเงินรางวัล เจ็ดหมื่น บาทนะคะสำหรับเจ้าแม่ประดู่ทองค่ะรอง สิงห์ปทุมรับเงินปลอบใจไป สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ
นี่ก็ถือเป็นการคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ของทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ทองแห่งกองทัพเรือณสนามรังสิตเมื่อปีที่แล้วนะคะ ส่วนปีนี้ฝีพายจากกองทัพเรือป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่ารอติดตามชม การแข่งขันระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Sport Focus ในสัปดาห์นี้ คุณอีซูซุสิงห์คอร์ปอเรชั่น รถจักรยานยนต์ฮอนด้า บริษัทมิตรประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด ไฮลักซ์ลีและอาแบกมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต